โอเค ก็ต้องขออนุญาตกับสุดเดียวได้จะเราจะจ้างทำเราใส่กันทุกคนทุกท่านกันด้วยแล้วกันนะครับผมวันนี้ก็อยู่กันกับผมเวลา ARK kung กันอีกเช่นเคยสู้วันนี้เราจะทำรายการสู้วันนี้นะครับผมก็จะไปลงทางด้านของอีเวนต์วาเลนไทน์หรือเรดวาเลนไทน์นั่นเอง นะครับผมนะซึ่งก็ต้องบอกกันตามตรงเลยนะครับที่แรกผมเนี่ยกะว่า จะรอมาซื้อของ Evo Yamato ตอนที่ ลงเสร็จแล้วให้ทุกคนดูแล้วก็ Evo ให้ทุกคนดูแต่ว่า ผมไปกดเช็คนะครับพอดีว่าผมนับตาผิดนับเกินไปหนึ่งตานะครับก็เลยมันได้พอดีแล้วก็ได้ของ Evo มาเป็นอันที่เรียบร้อยแล้วนะครับไหนเอ่ยนี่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  Dragon Token นั่นเองนะครับไม่รู้ว่าอ่านถูกหรือเปล่าถ้าอ่านไม่ถูกก็ขออภัยด้วยนะครับแล้วก็ เอ่อ เขาเรียกว่ายังไงดีอะนี่อันนี้ผมก็มีด้วยนะครับอ่าเขาเรียกว่าอะไรไม่รู้อะที่มันจะได้เป็นไอเคโนนั่นเองอ่าหรือรองประธานนั่นแหละจากเรื่องไฮคู ดี เอ็กซ์ ดี นะครับซึ่งผมก็ มีอยู่ทั้งหมดสี่ชิ้นแล้วก็เอ่อหนึ่งตัวละครที่ผมเปิดมาแล้วนะครับซึ่งมันจะมีสองรูปแบบคือมีวงเล็บมีชื่อเป็นวงเล็บด้านหลังนะครับกับไม่มีเออซึ่งเดี๋ยว เดี๋ยวผมเปิดให้ดูเลยแล้วกันให้มันเหลือสักสองอันนะครับ อันนี้ไม่มีชื่อนะอันนี้ไม่มีชื่อโอเคเปิดไปอีกหนึ่งอันนะผม อ่ะอันนี้ก็ไม่มีชื่อนะครับนี่เห็นไหมเดี๋ยวผมเอาให้ดู นะฮะ อ่าชื่อ แอล ไอ จี นะครับ แอล ไอ จี นี่เห็นไหม ผมมีแล้วสามตัวนะครับซึ่งก็ ไม่รู้นะครับว่าจะได้เป็นเขาเรียกว่าร่างแคนนี่หรือมั้งนะครับที่จะมีวงเล็บด้านหลังโอเคเอาเป็นว่าเดี๋ยวเพื่อไม่ให้การเสียเวลาอย่างแรกครับเดี๋ยวเราจะมาอีโวเป็นทางด้านของยามาโตะก่อนเลยแล้วกันนะครับอ่า โอ เอ็น ไอ ศูนย์หนึ่งยามาโตะนะครับ ขออนุญาตนะครับผมมาไป เดี๋ยวอีโวกันเลย นี่ นี่ได้มาแล้วสำหรับยามาโตะซึ่งผมหวังลึกๆนะครับว่าในอนาคตเนี่ยมันจะมี Blessing นะครับซึ่ง ถ้า Blessing มันมาเนี่ยมันก็คงจะเหมือนที่ผมคิดเอาไว้นั่นแหละเออใช่ โอเคเดี๋ยวขออนุญาตล็อกไว้เลยนะครับส่วนเรื่องเลเวลเดี๋ยวค่อยฟีดทีหลังกันนะอ่ะไปเดี๋ยวเราเตรียมตัวไปลงเรทกันเลยดีกว่าซึ่งเซตที่เราจะไปลงตอนตอนนี้นะครับจะเป็นเซตที่ ทำเวลาได้เร็วที่สุดนะครับเท่าที่ ผมเคยลองเล่นหลายๆเซตมานะครับเซตนี้จะเป็นเซตที่เล่นแล้วจบเวลาได้เร็วที่สุดนะครับอ่าต้องบอกตัวนี้ก่อนนะครับซึ่งเซตนี้หลายๆคนอาจจะเคยเห็นแล้วแหละนะครับแต่ว่าเทคนิคและวิธีการเล่นจะ เหมือนที่คุณเคยเห็นหรือเปล่าอันนี้ไม่รู้ต้องไปรอดูนะครับซึ่งตัวแรกก็จะเป็นทางด้านโกโจนั่นเองนะครับเอาไว้หยุดเวลาคือถ้าเราไม่มีคูเยอะคูลเลอร์เนี่ย หยุดเวลาสำคัญครับซึ่งในคลิปนี้เราก็จะไม่ใช้คูลเลอร์นะครับก็จะใช้ตัวที่มันสามารถหาได้นะครับผมนะ อ่าโกโจจากตู้สตาร์หาไม่ได้แล้วครับแลนเชอร์หาได้นะครับผมจากตู้ซันนั่นเองนะครับโดนดัมหาได้นะครับอีโวขึ้นเป็นหก หกดาวได้เลยนะครับผมเนาะใครจะใส่เป็นออฟอ่าของมันก็ได้หรือถ้าไม่มีก็ไม่ใส่ก็ได้นะครับผมนะต่อไปครับก็จะเป็นตัวนี้นะครับเป็นตัวที่มาจาก Star Pass level ที่ห้าสิบนั่นเองนะครับผมนะใช่ไหม อ่าตรงนี้เลยนะครับเรียกว่าเป็นตัวที่ดีนะครับ Blessing สวยด้วยนะครับตัวตัวต่อไปก็จะเป็นไอจังนั่นเองครับเอาไว้ buff แล้วก็ฟาร์มตังตัวสุดท้ายก็จะเป็นด้านของ เจ เอฟ ซี โอ เอาไว้ฟาร์มตังนั่นเองออฟก็จะประมาณนี้เลยนะครับการใส่ออฟเนาะ ถ้าใครไม่มีออฟอะไรก็สามารถประยุกต์ใช้ได้เลยครับหรือใครจะใช้ตัวอะไรทดแทนก็ใช้ได้นั่นเองนะครับผมนะ โอเคไปซึ่งถ้าใครไม่มีทางด้านของโกโจที่ได้จากตู้สตาร์ดัสนะครับหรือโกโจจุดบานะก็อาจจะใช้เป็นทางด้านของ โจทาโร่หกดาวธรรมดาหรือโจทาโร่ขอพรหรือจะใช้เป็นโจทุยโกโจ หกดาวธรรมดาก็ได้แต่ว่าข้อเสียเลยก็คือไม่รู้ว่าตังจะถึงหรือเปล่านะมันก็อยู่ที่เทคนิคการฟาร์มตังด้วยเพราะฉะนั้นโอเคเพื่อไม่ให้การเสียเวลาเดี๋ยว ไปเดี๋ยวเราไปเจอกันใน raid กันเลยดีกว่านะครับผมนะ โอเคมาครับผมซึ่งก็โอเคเข้าสู่ด่านเรียบร้อยวางทางด้านของ เจส ซี โอ ก่อนเลยนะครับซึ่งวิธีการดูว่าเราวางฝั่งไหนวางถูกหรือไม่ถูกให้เราดูตรงป้ายตรงนี้นะครับนี่ให้เราดูป้ายตรงนี้นะครับนี่ดูป้ายนะนี่แล้วเราก็นี่นะครับ ตรงข้ามป้ายเลยนะครับซึ่งขออนุญาตเล่นเป็นจอเล็กนั่นเองนะครับเนื่องด้วยว่า จอผมนะด้านล่างซ้ายนะมันเขาเรียกว่าจอมันเสียนะครับก็ขออนุญาตเล่นเป็นจออย่างนี้นะโอเคมาแล้วเราก็มาดูที่มอนฝั่งซ้ายนะครับถ้ามันถึงโค้งนี้แล้วให้เรากดเป็นคูณหนึ่งนั่นเองนะครับผมนะนี่ โค้งนี้นะนี่กี่โค้งอ่ะ เอาไม่รู้นับเอาเองแล้วกันนะครับโอเคมาตังมาอัพตังนะครับแล้วก็ วาง launcher เลยแล้วก็คุม launcher ไล่ตีเลยนะครับ แบบนี้นะครับโอเคตีไป จังหวะนี้คูณสองไปเลยก็ได้นะครับเพื่อที่เป็นการเร่งเวลาให้มันจบไวขึ้นนั่นเองนะครับผมนะ มาฝั่งนี้ครับผมกดตีครับผม ตังไม่มา โอเคตังมา โอเคตังมาปล่อยปุ๊บ โอเค ซึ่งผมไม่แนะนำว่าถ้าใครเล่นมือถือผมไม่แนะนำว่าให้กดคูณสองนะครับจังหวะที่เราคุม launcher ไปตีในช่วงที่ wave ที่สองนะครับเพราะฉะนั้นไม่ไม่แนะนำมันจะเป็นเนื้อเนี่ยเห็นไหมมันจะเข้าบ้านนะครับโอเคไปซึ่งพอ wave สามให้เราปิด auto skip wave นั่นเองนะครับแล้วเราก็ กดคูณสามไปเลยนะเพื่อความรวดเร็วเนาะ แล้วสิ่งต่อไปที่เราจะทำเราก็จะวาง launcher ของทั้งหมดสี่ทางนั่นเองนะครับผมนะ โอเค วางไปเลยครับผมซึ่งจังหวะนี้จะไม่มีอะไรน่ากลัวเลยนะครับคือเส้นนี้จะเป็นเส้นที่เล่นง่ายแล้วก็จบไวนั่นเองนะครับผมนะอ่ะ ไปเลยครับผม โอเค โอเคครับผมพอเข้าสู่ wave สี่ให้เราทำการเปิด auto skip wave นั่นเองนะครับผมนะ โอเคแล้วหลังจากนี้เราก็เตรียมอัพตังยาวๆเลยครับ โอเคเอาไปเลยครับผมจะลงที่ไอจังก่อนนะ โอเคเราก็วาง launcher เพิ่มเลยครับถ้าตังเหลือนะถ้าตังไม่เหลือก็ไปวางใน wave ที่หกก็ได้นะครับ การวาง launcher นะครับนี่วางประมาณนี้เลยนะครับผมแล้วเราก็กด buff ได้เลย โอเคหลังจากนี้เราก็จะอัพ เจ เอฟ ซี โอ นะครับผมนะยาวๆจนกว่าจะถึง wave ที่แปดนั่นเองนะครับ อัพ เจ เอฟ ซี โอ เป็นหลักนะครับตังเหลือให้ลงที่ไอจังนะครับตังเหลือลงไอจังตังเหลือลงไอจังนะครับจำไว้นะครับการอัพตังนะ นี่ผมอัพ เจ เอฟ ซี โอ เรียบร้อยนะครับตังเหลืออยู่หมื่นนะครับหมื่นสองก็ ลงเลยนะครับผมโอเคพอเข้าสู่ wave ที่แปดนะครับเนี่ย ซึ่งเรารอ skip wave นะครับเนี่ย โอเค wave ที่แปดมานะครับอัพเลยครับ launcher ให้มันตีแอร์หนึ่งตัวนะครับแล้วก็ทำการปิด auto skip wave เลยนะครับผมนะ มาแล้วก็อัพ launcher ฝั่งนี้นะครับผม เดี๋ยวรอก่อนเอาให้มันถึงขั้นที่สองนั่นเองนะครับผมนะ อ่าให้ตังมาก่อน ซึ่งถ้าใครอัพตังไม่ไม่พลาดนะครับไม่ได้ห่วงตังเหมือนผมเนี่ยเออจะอัพ Rancher ได้ง่ายนะครับโอเคนี่มันจะต้องอัพได้ประมาณนี้ครับคือ Rancher หนึ่งตัวถึงขั้น ตีแอร์หรืออัพเกรดที่สี่นั่นเองแล้วก็ Rancher หนึ่งตัวถึงอัพเกรดที่สอง นั่นเองนะครับผมนะนี่ไหมขั้นที่สองนะครับ เพื่อมันตีตัว powerful สองนั่นเองนะครับผมนะแค่นี้ก็เพียงพอแล้วนะครับหลังจากนี้เราก็จะอัพตัวตังยาวๆนะครับซึ่งตังเนี่ยมันจะอัพได้เฉพาะเอ่อไอจังนะครับ โอเคนี่ประมาณนี้แล้ว โอเค โอเคครับผมเหมือนมอนตอนนี้นะครับก็ใกล้จะหมดเรียบร้อยแล้วนะครับตังเนี่ยไม่สามารถอัพไอจังต่อได้แน่นอนเพราะฉะนั้นผมจะข้าม wave ไปเลยนะครับ โอเคข้ามไปเลยเนาะซึ่งผมจะ skip wave เองนะครับผมนะอ่าจะ skip wave เองนะครับ ซึ่งตอนนี้ผมอัพตังค่อนข้างพลาดนะเออพอดีห่วงตังไปหน่อย ตอนต้นนะครับผมนะโอเคกดข้ามไปเลยนะผม โอเคอัพไปเลย อัพไปโอเค ซึ่งผมจะรอตังก่อนนะครับตอนนี้นะเพราะว่าผมคิดว่ายังสามารถอัพไอจังขึ้นขั้นต่อไปแล้วนะครับคือมาตรการ สองพันห้าร้อย ซึ่งผมคิดว่า ตังถึงแน่นอนนะเพราะฉะนั้นเดี๋ยวผมจะรอตังก่อนนะครับรอให้มอนมาแล้วก็รอตังก่อนสักแป๊บหนึ่งนะครับผมนะ มันอาจจะดูยากนะครับแต่จริงๆไม่ได้ยากเลยนะเออจริงๆโอเคครับผม เดี๋ยวรอตังก่อนนะ เพราะว่า wave ที่สิบเอ็ดเนี่ยจะเป็น wave สุดท้ายที่เราจะฟาร์มตังแล้วนะครับโอเคพออัพไปจังเรียบร้อยแล้วนะครับผมนะไปเราก็กด แล้วก็อัพตัวไปเลยนะครับนี่ อัพไปเลยนี่ถ้าได้ประมาณนี้ก็พอเรียบร้อยแล้วนะครับก็คือถ้าถึง wave ที่สิบเอ็ดแล้วได้ประมาณไหนเอาประมาณนั้นนั่นเองนะครับผมนะต่อไปนะครับสิ่งที่ผมจะทำเลยก็คือ เดี๋ยวผมจะรอมอนมาสักระยะหนึ่งก่อนนะครับเพื่อไม่ให้ wave มันติดนั่นเองนะครับผมนะเพื่อไม่ให้มันการเสียเวลานั่นเอง โอเค wave มายังเอ่ย ดูจำนวนมอนดีๆครับ เราอย่าใจร้อนรีบ skip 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 ครับ เพราะเพราะว่า wave มันจะติดพอ wave ติดเราไม่มีตังค์อัพตัวหรือ damage เราไม่ถึงเนี่ย มันจะเป็นเรื่องโอเคพอโอเคเอาไป Rancher ตอนนี้ Rancher ผมอัพได้สองตัวแล้วนะครับก็คือเพียงพอแล้วนะตอนนี้นะครับผมก็จะกดอ่าเปิด auto skip wave เลยนั่นเองนะครับผมนะโอเคไปต่อไปครับก็จะวางโกโจนะครับ ผมจะวางโกโจด้านหลังไอจังนั่นเองนะครับผมนะเราก็เอาไปเลยครับผมไปเลยนะไม่ต้องสนใจเลยนะ อัพเลยครับ โอเค เอาไปเลยนะครับแล้วสิ่งต่อไปที่จะทำเราก็คือจะทำ buff วนนั่นเองนะครับทำไปเลยครับ จุ๊บจุ๊บ จุ๊บจุ๊บโอเค จุ๊บโอเคพอเราทำ buff วนเสร็จได้ประมาณนี้เรียบเรียบร้อยแล้วนะครับผมนะสิ่งต่อไปที่เราจะทำเลยนั่นคือเราจะวางหนวดดำนั่นเอง ให้เราวางตรงนี้นะเห็นขอบเอ่อ skill ของโกโจที่เรากดหยุดเวลาไหมเนี่ย เนี่ยเราวางประมาณนี้นะครับ ก็คือก็คือให้เรากดโกโจที่มันใกล้กับเลนนั้นมากที่สุดอย่างเช่นฝั่งซ้ายนี่นะครับผมกดโกโจตัวในสุดนี่เห็นไหม ระยะของนี่หนวดดำก็จะประมาณนี้นะครับให้วางวางประมาณนี้คือมันจะจบไวที่สุด ส่วนด้านนี้นะครับด้านที่ไอจังหันหน้าไปนะครับเราก็กดโกโจตัวในสุดนั่นเองนะครับนี่ ระยะด้านนี้นะครับมันจะได้ระยะหยุดเวลาที่น้อยกว่าเพื่อนนะครับ ซึ่งก็ไม่เป็นไรนะครับเราก็วางหนวดดำประมาณนี้นะครับ ให้เราที่ให้เราดูที่วงโกโจเห็นไหมให้เราต่อในวงของมันเลยนะครับผมนะนี่เห็นไหม นี่พอเข้ามาสู่วงเขตตรงนี้มันจะอันนี้พอดีนะครับอยู่เวลาได้พอดีโอเคกด skip ไปเลย นี่เห็นไหมมันเฉลี่ยมาอย่างนี้นะครับ เฉลี่ยพี่อะไรใช่เนี่ย วางประมาณนี้นะครับเห็นไหม เห็นไหมมันจะได้ประมาณนี้พอดีนะครับแล้วก็ฝั่งนี้นะ ฝั่งนี้แล้วก็วางตัวนี้ไปเลยครับผม วางไปเลยนะ วางไปเลยนะครับผมนี่พอเราได้ประมาณนี้นะครับให้เราขาย Rancher หนึ่งตัวนะเพราะว่าตังเราอัพไม่ถึงแน่นอนครับแล้วให้เราวางตัวนี้นั่นเองนะครับผมวางประมาณตรงนี้เลยนะครับให้มันพออัพได้นะ แล้วก็ปรับเป็น strongest นะครับผมนะแล้วก็อัพไปเลยครับผม พันสองแสนนะครับที่เหลือสิ่งต่อไปที่เราต้องทำเลยก็คืออัพ Rancher ฝั่งนี้นั่นเองนะครับผมเนาะเพราะว่าฝั่งนี้จะเป็นฝั่งที่ได้ damage จากตัวนี้น้อยที่สุดนั่นเองนะครับผมนะโอเคต่อไปเราก็ปรับเป็น strongest ให้หมดเลยนะครับ โอเคผมก็จะอัพไปเลยนะ โอเค strongest strongest แล้วก็อันนี้ก็ strongest เหมือนกันนะครับเนี่ย strongest เหมือนกันนะครับตังเหลียวผมก็เอามาลง Rancher เลยนะครับ ลงฝั่งไหนก็ได้ นี่พอบอสมาเรียบร้อยนะครับ ถ้าใครต้องการตังค์นะครับหรือคิดว่าถ้าขายอ่าหนวดดำแล้วตังค์มาถึงก็ขายไปเลยครับผมนี่ผมผมขายไปเลยนะเพราะว่ามัน slow บอสแล้วนะครับ เพราะว่าตังค์ที่ผมได้จากการขายหนวดดำเนี่ยมันยังพอเอาไปเล่นได้นะครับ โอเคขายไปเลยครับผมขายไปเลยแล้วก็ ผมก็จะอัพ Rancher ไป อัพไป พอได้ประมาณนี้ก็ปล่อยเลยครับไม่ต้องทำอะไรแล้วนะครับก็คือรอบอสวิ่งเข้ามาสู่ระยะการตีของอ่า unit ของเรานะครับแล้วก็รอมันตายช้าๆนะครับผมนะและที่สำคัญสำคัญสำคัญเลยก็คืออย่าลืมปรับ strongest นะครับตัว damage ทุกตัวหรือถ้าใครกลัวว่า มันจะตีไม่ตายเนี่ยก็อย่าลืมปรับโกโจก็ได้นะแต่ของผมนะเล่นทีไรผมจะไม่ปรับโกโจนะเพราะว่าโกโจเราไม่ได้เป็น damage ขนาดนั้นนะครับแต่ก็โอเคจัดไปเลยประมาณนี้นะครับผมนะ นี่เห็นไหม ก็ปล่อยไปยาวๆเลยนะหลังจากนี้ขออนุญาตเร่งเวลาเลยละกันเพื่อไม่เป็นการเสียเวลานะครับผมนะไป
Staying up when I go out, you gotta know I'm all yours. But when I say, what's that about? You start slurring your words. Tell me why you have to seem so distant when I'm holding you. Your fingertips are drifting away, and I fucking love how it hurts.
Why do I, baby, why do I love the way you always, always leave me? Why do I, baby,
โอเค เรียบร้อยก็จะเป็นที่เรียบร้อยเรียกว่าเสียวๆนะตัวด้านหลังนะครับเพราะว่า ถ้าใครอัพตังค์ได้ไม่พลาดเนี่ยก็น่าจะสามารถ อัพ Ranger ได้ได้เพิ่มอยู่ประมาณ สองถึงสาม ตัวเลยนะอ่าก็เรียกได้ว่าก็จะจบไวกว่านี้นะครับซึ่งผมน่ะเล่นพลาดนะครับแล้วก็ลืมอ่ากดข้าม skill wave ซึ่งเวลาที่ผมทำได้เร็วที่สุดเนี่ยนั่นคือ ห้าร้อยสี่สิบวินั่นเองนะครับอันนี้คือเร็วสุดนะอันนี้คือเร็วสุดตอนที่ ผมไม่ได้อัดคลิปเนี่ยคือทำได้เร็วสุดประมาณนี้นั่นเองครับคือเล่นไม่พลาดคือผมตั้งใจเล่นเลยนะอ่าอันนี้ก็คือ เล่นไปพูดไปสอนไปก็นั่นแหละนะครับผมนะก็จะประมาณนี้นะครับสำหรับซีรีส์เร็วที่สุดนะครับแล้วก็ถ้าใครอัพตังค์ได้ไม่พลาดนะครับนะสามารถอัพ Ranger ได้มากกว่าผมนะครับแล้วก็มีตัวเหมือนผมมีออมเหมือนผมเนี่ยก็เรียกได้ว่าจะจบได้ไวนะครับก็คือผมการันตีเลยนะถ้าเล่นได้ ได้ดีกว่าผมนะ อาจจะลงสี่ร้อยก็ได้นะแต่ก็น่าจะเป็นไปไม่ได้หรอกก็น่าจะ อยู่ราวๆห้าร้อยนี่แหละนะถ้าที่เร็วที่สุดนะครับอืมซึ่งก็แค่นี้แล้วนะครับผมนะโอเคก็จะประมาณนี้นะครับผมนะ โอเคซึ่งผมก็ไม่รู้แล้วนะครับว่าในอีเวนต์นี้ผมจะเอาตัวนี้หรือเปล่าเนี่ยไอตัวเฮียนี้นะเพราะว่า โอ้โห ยี่สิบห้าตานะครับตาละหนึ่ง carry คือมันเหนื่อยจริงเนาะแต่ผมก็คงจะเอานะครับเพราะว่าถ้าผมอยากได้อาเคโนะร่างใช้เนี่ยผมก็คงจะเอานะครับเห็นไหม มันรู้สึกออกยากจังวะเออนะไม่ได้เลยวะ คุยนะครับเอาเป็นว่าสำหรับคลิปนี้ก็ประมาณนี้ครับขอตัวลากันไปก่อนสวัสดีครับผม